แจะกินไม่หมดเขาก็เรียกกระแดะแจะ อ๋อแต่ว่าหนอนใบกล้วยแจกเปื่อน ครับ
ทูลกระหม่อมสงสัยปัญหาก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ ทีนี้ปัญหาแต่เกิดขึ้นช่วยแก้ไข มีปัญหาใดไม่ทราบนาย บองหลา
เกล้ากระหม่อมมีปัญหาทุกข์ยาก
อ๋อตอนนี้ประชาชนทุกข์ยาก
ครับ
ประชาชนรุ่นไหนมั่งที่ทุกข์ยาก
โดยเฉพาะประชาชนที่จ้างรถพ่วงข้าง
ซอย
ของมันมากใหญ่กว่ารถจะทุกข์ยากพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ทุกข์ยากกว่านั้น ประชาชนเดือดร้อน
เดือดร้อน
ทำอาชีพไร
ผมทำเกษตรกับค้าขาย
ค้าขายด้วยเหรอจ๊ะ
ฮั่นเนี่ย
ทีนี้ค้าขายนี่เดือดร้อน
เดือดร้อน
อาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ขาย รูปแบบไหนคนขายไรที่เดือดร้อนมากที่สุด
แม่ค้าที่เดือดร้อนมากที่สุดคือแม่ค้าที่ขายน้ำชากาแฟพระเจ้าค่ะ
ไซเดือดร้อน
โอ้ย ถ้าไม่เดือดไม่ร้อนมันไม่ลาย กินไม่ได้ดันพุง
ไหนมาแต่ไหนลาว เมาน้ำท่อมมาไหมอะเธอ ให้ไรแกแหลงฟังไม่ถูก จริง เดือดร้อน
เดือดร้อนพระเจ้า
เขามีปัญหาอะไรบอกสิ เราจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
พระเจ้าค่ะ คือเป็นปัญหาอะไรจริง ตอนนี้เป็นปัญหาที่เดือดร้อน เกล้ากระหม่อมก็ปลูกปาล์ม
โอ้ ปลูกปาล์มน้ำมัน
อันนี้ปลูกปาล์มน้ำมัน
โอ้ ได้รับผลมั่งแล้วไหม
ก็ยังคุ้นกินอยู่เลย
คุ้นกินหมายถึงไอ้ไร
คุ้นกินคืออย่าทำเป็นไม่รู้จักเติ้นกับคนบ้านเรา คุ้นกินคือไม่พอดีอะ
มีปัญหาเดือดร้อนตอนนี้นายบองหลานี่ทำอาชีพปลูกทำไร
เกล้ากระหม่อมปลูกปาล์มเนี่ย
อ๋อ ปลูกปาล์มน้ำมัน
พระเจ้าค่ะ
แล้วได้รับผลมั่งไหม
เนี่ยครับ ไม่กี่ปีก็เบิกหน้าได้แล้ว
โอ้ มันพรือโชแล้วเลยกันเบิกหน้าปาล์มจังเลย
ตอนนี้ปัญหาลำบากหม่อมพ่อ บางทีภาคใต้ฝนตกแต่ภาคอื่นฝนแล้ง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลำบาก พืชผลผลิตก็ไม่ค่อยจะดี ช่วยด้วยหม่อมพ่อเอ้ย
ไม่ต้องข้องใจ ให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรไม่ได้ผลนี่เราจะต้องสั่งเรื่องไปยังกระทรวงคมนาคม
เฮ้ย เรื่องปัญหาเกษตรสั่งเรื่องไปในคมนาคมมันไม่ได้ ต้องสั่งกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ ต่อ เพราะฉะนั้นนายจัดการเดินทางไปพักผ่อน ประชาชนที่เดือดร้อนเราจะมอบของพระราชทานสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นการตอบแทนใจ การที่นายเดินทางมาจากบ้านนอก มีปัญหาอะไรก็คอยบอกร้องทุกข์ได้ตลอดเวลา เราที่จะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
นะ เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม ขอโชคดีนายบองหลา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอขอบพระคุณอย่างสูงที่หม่อมแม่และหม่อมพ่อทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนบรรดาประชาชน กราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะเอ้ย
เฮ้ย
นะ
ผมก็โทษไปลองนาผมผิดไปแล้ว
ไม่ปลื้มหรอกมา กับมึงกูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ
ผม
เติ้นไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเกลียดไอ้ตัวลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใจไม่ได้ตั้งบอกคนขับมั้ง ใจไม่บอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย ก็อย่าพูดแบบนั้น ใจไม่ได้ตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี่ไม่ใจจนกู
จริงครับนี่ผมไม่